สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาก็จะมาสวัสดีทุกคนแต่ก็อยากจะบอกว่าใช้ Wi-Fi ที่บ้านไม่ได้เนาะทำไมถึงใช้ไม่ได้ เพราะว่าชื่อเก่ามันเป็นชื่อของสามี มันเป็นชื่อของสามีเนาะโมนาก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นชื่อโมนา แต่ก็ต้องรอก่อน รอสักถึงวันที่17ที่วันนี้คุยกันอีกครั้งหนึ่งถึงวันที่17แต่ถ้าเราอยากจะใช้ในระยะเวลาที่เรารออีก1อาทิตย์เนี่ย เราต้องจ่ายเพิ่ม เพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่สามีเสียมันยังมีค่าใช้จ่ายอีกประมาณ 1,300 1,200 กว่าโคนก็ประมาณ 6-7,000 บาท 6-7,000 บาท เราก็เขาจากบริษัทอินเทอร์เน็ต เราจะไม่เอ่ยชื่อนะคะ จากบริษัทอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าถ้าเราอยากใช้เร็ว ถ้าเราอยากใช้เร็วอินเทอร์เน็ตนี้ ให้เราไปจ่ายของเก่าชื่อของสามีก่อน เพราะว่าของเราอ่ะยังไม่มาแน่ๆ ของชื่อในนามชื่อของโมนาน่ะยังไม่มาแน่ๆ ชื่อโมนาจะมาประมาณวันที่17ส่วนของสามีถ้าเราอยากใช้ก่อนให้ไปจ่าย 6,000 ถึง 7,000 บาท 6,000 ถึง 7,000 บาท เราก็บอกว่าจะไปจ่ายยังไงในเมื่อเราไม่มีบิลเอกสาร เขาก็บอกว่าทางบริษัทเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกว่าให้คุณโทรไปหาธนาคารเลย และธนาคารจะจ่ายให้ เราก็โอเค ตัดสินใจและเราจะจ่ายเพราะว่าอีก1สัปดาห์ก็อีกหลายวัน เพราะว่าในระบบคอมพิวเตอร์ของเราแม้กระทั่งอีเมลเราก็ดูไม่สะดวก เราจะติดต่อเราจะทำการธุรกรรมเรื่องการเงินอะไร เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi ทั้งหมด แต่มันก็ไม่สะดวก โมนาจึงโทรไปหาธนาคาร ธนาคารบอกว่า เราก็บอกว่า ฉันชื่อนี้ชื่อนี้นะ ฉันจะต้องการให้เธอจ่ายธนาคารในชื่อของสามีฉัน เพราะว่าสามีฉันเสียชีวิตและเป็นลูกค้าของเธอในธนาคารนี้ ธนาคารเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกเขาเรียกอะไรเห็นใจเราเห็นใจเราเขาก็อยากจ่ายให้เขาก็อยากจ่ายให้เรานะ แต่เขาถามว่าแล้วบิลอะหมายเลขอะไร เราเลยบอกว่าไม่รู้ เพราะว่าทางบริษัทอินเทอร์เน็ตอะเขาก็บอกมาว่าให้เราติดต่อธนาคารเลย และติดต่อธนาคารจะจ่ายให้ เราก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันธนาคารบอกว่ามันแปลกนะเธอบอกเขาใช่ไหมว่าสามีเธอเสียใช่ ฉันบอกเขาว่าสามีฉันเสีย เขาก็มีค่าใช้จ่ายมา คราวนี้ธนาคารเขาก็เช็คให้ทันทีเลยนะว่าทุกเดือนทุกเดือนที่สามีเราเคยจ่ายน่ะจ่ายเดือนละเท่าไหร่ธนาคารเขาก็เห็นยอดที่สามีเราเคยจ่ายคือเดือนละ100บาทไอ้100โคน100โคนก็ประมาณ500 500และสามีเราเสียก็แค่2เดือนกว่า2เดือนกว่าทำไมค่าใช้จ่ายของบริษัทอินเทอร์เน็ตแห่งนี้อินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่งถึงได้มีค่าใช้จ่าย6 ถึง 7 พัน6 ถึง 7 พันเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยแนะนำเราแนะนำโมนาว่าโมนา เธอต้องไปติดต่อของบริษัทอินเทอร์เน็ตแห่งนี้นะ แล้วขอบิลเข้ามา เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้ เราก็ยินดีขอบิลเข้ามาเดี๋ยวเราจะจ่ายให้ แต่ แต่เขาก็มีคำแนะนำเราอีกว่าถ้าไม่งั้นขอบิลมาก่อน เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราขอแบบบอกแบบ คือเราพูดกับบริษัทอินเทอร์เน็ตนี้สองรอบสามรอบแล้วไง เราก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจแล้วว่าเราฟังผิดหรือฟังถูก เราก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านของเรา เพื่อนบ้านของเราก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเคลียร์กันเพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนบ้านจะมาเยี่ยมเราอีกครั้งหนึ่งเนาะเราก็เลยว่ารอถึงพรุ่งนี้แต่ถ้าอย่างอื่นอย่างใดเนาะในค่าอินเทอร์เน็ต ก็ต้องรอก่อนสักพักเนาะก็เลยได้กลับไปหาเพื่อนๆช้าหน่อยนะ ช้าหน่อยนะคะ แต่อยากจะมาบอกตรงนี้ว่าโมนายังอยู่ดีมีแรงค่ะ อยู่ดีมีแรงเนาะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงโมนาเนาะโมนาไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี โมนาเข้มแข็งขึ้น เข้มแข็งมากขึ้นค่ะ โมนาเข้มแข็งมากขึ้น และจะพยายามผลิตคลิปวิดีโอที่ดี และก็ผลิตคลิปวิดีโอในวิถีชีวิตของโมนาอาจจะไม่เลิศเลอ perfect อาจจะไม่เลิศเลอ perfect แต่ก็แค่วิถีคนไทยต่างแดนเนาะยังไงวันนี้โมนาก็แค่อยากจะมาบอกว่าโมนายังอยู่ดีมีแฮงนะคะ และขอกำลังใจพี่น้อง FC ทุกคนเนาะขอกำลังใจให้โมนาหน่อยเนาะโมนาจะสู้ต่อค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่มารับฟังวันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี แต่โมนาก็มาทำงานเร็วกว่าปกติ1ชั่วโมง แต่จะมาอาศัย Wi-Fi เพื่อเช็คอีเมล แล้วก็เช็คในอินเทอร์เน็ตของเราเนาะโอเค วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณไว้ก่อนนะที่นี้เนาะเดี๋ยววันหลังถ้าโมนามี plan มาทำงานอีกโมนาก็คงจะใช้ Wi-Fi ฟรีก่อนเนาะแต่ถ้ายังไงพรุ่งนี้ก็รอดูอีกทีนึงเนาะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ส่งมาให้โมนาเนาะขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย